โต๊ะเก้าอี้มีไว้
กีฬาในร่มก้มแล้วแทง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 
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมอันจะมาแนะนำครีมตัวนึงนะครับผมนี่เลยครีมหน้าเด็กซีย่านะครับผมเป็นขมิ้น and คอลลาเจนนะครับครีมซีย่าตัวนี้นะครับผมช่วยลดรอยหมองคล้ำเนี่ยให้ดูจางลงนะครับน้องๆคนไหนไปตากแดดมาหน้าดำเนี่ยครีมซีย่าจางลงแน่นอนครับผมแล้วก็ครีมซีย่าตัวนี้นะครับช่วยบำรุงเนี่ยให้ผิวหน้านะครับผม อ่อนเยาว์นะครับดูกระจ่างใสมากขึ้นนะครับผมรอยรอยฝ้ารอยกากรอยดำรอยจุดด่างดำสิว หายหมดแน่นอนนะครับผมสำหรับครีมซีย่าตัวนี้นะครับผมราคาของครีมซีย่านะครับผมหลักร้อยเท่านั้นเองครับน้องๆในซื้อไปเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนว่าหน้าเนี่ย จะดูเด็ก หน้าจะดูขาวดูอย่างที่อันสิใช้มาได้เดือนแล้วเนี่ย รอแล้วเบิร์ด มีข่าวดีจะบอกทุกคนนะครับผมตอนนี้เนี่ยครีมซีย่าขมิ้น and คอลลาเจนหรือเรียกฉายาเขาว่าครีมหน้าเด็กเนี่ยตอนนี้เขาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายแล้วนะครับผมจำนวนจำกัดนะครับผมสำหรับใครเป็นตัวแทนจำหน่ายของพี่เขาเนี่ยพี่เขาแจกทองด้วยได้ทองไปใส่ด้วยเป็นตัวแทนจำหน่ายขายรวยขายดีใช้ดีแถมได้ทองไปใส่ด้วยนะครับผมน้องๆคนไหนอยากมีรายได้ของตัวเองนะครับผมสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายในที่ไลน์แอดด้านบนนะครับผมเรียนแท็กไว้ด้านบนใส่ไว้ให้แล้วเรียบร้อยเลยขึ้นไปเลยนะครับผมสมัครตัวแทนจำหน่ายน้องๆคนไหนเนี่ยอยากมีหน้าเด็กหน้าใสเนี่ยก็ไปสั่งซื้อมาซะที่ไลน์ด้านบนก็สั่งได้เหมือนกันเหมือนกัน นะครับผมฝากไว้ด้วย ไปแล้ว